สบายใจจริงๆเหรอถ้าสบายใจจริงๆทําไมทุกครั้งที่สอบต้องไปอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยประดานทาไมไม่ทําเพียงครั้งเดียวแล้วสบายใจไปตลอดทั้งชีวิตถ้ามันเป็นสิ่งที่ทําให้เราสบายใจได้จริงเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าอะไรเรายอมรับตามความเป็นจริงไหมว่าทุกอย่างเป็นไปตามการกระทําของเราใครไม่เชื่อตรงนี้บ้างยกมือขึ้น ใครไม่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปตามการกระทำยกมือใครเชื่อว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามการกระทำของเรายกมือขึ้นคนที่ไม่ยกมือหมายความว่าอะไรไม่แน่ใจไม่ชัวร์ไม่ชัดเจนไม่เข้าใจอาจารตั้งคำถามใหม่อีกรอบหนึ่งเรายืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามการกระทำของเรา มีใครไหมที่ทำอะไรแล้วไม่เป็นไปตามการกระทำหรือไม่ต้องรับผลของการกระทำของตัวเองยกมือขึ้นไม่มีนะแสดงว่าพวกเราทุกคนยอมรับว่าเราต้องเป็นไปตามการกระทำของตัวเองอาจารย์ถามซ้ำอีกทีหนะึ่งน้ำขวดนี้เมื่อเราดื่มเข้าไปเราต้องไปฉี่ไหมต้องไปฉี่ทุกคนยอมรับใช่ไหมดังนั้นเวลาเราจะสอบผ่าน มันเกี่ยวข้องอะไรกับการอ้อนวอนร้องขอรอคอยผลโดยมาดาเพราะในเมื่อมันต้องเป็นไปตามการกระทําของเราถ้าเราอ่านหนังสือดีตั้งใจเรียนมันย่อมสอบผ่านอยู่แล้วถูกต้องไหมแต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนหนังสือไม่ตั้งใจอ่านหนังสือผลของการกระทําย่อมสอบไม่ได้มันถูกต้องไหมถูกต้องเรียกว่าสอดรับไม่ขัดแย้งในตัวมันเอง แต่การที่เราบอกว่าเราจะสอบผ่านเราเลยต้องอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบรรดาจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเราบอกว่าทําแล้วสบายใจความสบายใจนี้เป็นสบายเป็นความสบายใจลวงเป็นความสบายใจเทียมเพราะอะไรไม่ใช่ความสบายจริงแล้วบางคนเชื่ออย่างยางลงมั่นเลยว่าการกระทําด้วยการอ้อนวอนร้องขอนี้จะสามารถทําให้เราสอบผ่านได้ นั่นมันไม่ใช่ความสบายใจแล้วแต่เป็นความหลอกลวงลวงใครลวงตัวเองได้ความเชื่อผิดความเห็นผิดในโลกนี้เราจึงตั้งอยู่บนความประมาทไม่ตั้งใจขวนขวายในการทำความภาคความเพียรตั้งใจเรียนอ่านหนังสือทำข้อสอบเพราะอะไรเพราะเราเชื่อมั่นว่าการอ้อนวอนนี้การขอเทพเทวานี้จะสามารถทำให้เราสอบผ่านได้นี้เรียกว่าคนตั้งอยู่บนความประมาท คนที่อยู่บนความประมาทจะเดินสู่ความล่มจมล้มเหลวในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นเยาวชนสิ่งสําคัญที่สุดคือเราต้องรู้ทุกอย่างตามหลักเหตุหลักผลใครสามารถตอบอาจารย์ได้ว่าการบนบาสารกล่าวช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงยกมือขึ้นมีใครตอบได้ถ้าการบนบาสารกล่าวเป็นผลดีกับชีวิตจริงสามารถปลดหนี้ปลดสินได้จริง สามารถทำให้คนสอบผ่านได้จริงแสดงว่ามันต้องใช้ได้กับทุกคนน้ำสามารถดับกระหายเราได้ไหมเป็นกันทุกคนไหมมีใครบ้างที่บอกว่าน้ำไม่สามารถดับความกระหายฉันได้ยกมือขึ้นไม่มีแสดงว่าทุกคนยอมรับว่าน้ำสามารถดับความกระหายได้ทุกคนในที่นี้ยอมรับไหมว่าถ้าเราไม่ดื่มน้ำจะเดินสู่ความตาย ใครปฏิเสธเรื่องนี้ได้มีไหมไม่มีใครมั่นใจว่าตัวเองไม่ต้องดื่มนะ้ำก็สามารถอยู่ได้โดยไม่ตายยกมือขึ้นไม่มีแสดงว่าเรายอมรับตามความเป็นจริงว่านา้ำหล่อเลี้ยงชีวิตเราได้แสดงว่าอะไรมันมีเหตุผลทำไมถึงบอกว่ามีเหตุผลเพราะมันใช้ได้กับทุกคนและความจริงนี้ทนต่อการเพ่งพิสูจน์หะเพ่งพิสูจน์ มันจริงตามหลักตกกรรกะและเหตุผลตามหลักวิทยาศาสตร์นะเป็นจริงตามนั้นถ้าไม่จริงมันต้องมีสักคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาไม่กินน้ำก็อยู่รอดปลอดภัยโดยไม่ตายได้อันนั้นแหละถึงจะเรียกว่าเป็นความจริงแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราอ้อนวอนร้อขอรอผลโดยมรรดาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมบางคนขอแล้วได้ทำไมบางคนขอแล้วไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้กันทุกคน เราสงสัยข้อนี้ไหมไม่สงสัยได้เหรอทำไมบางคนได้ทำไมบางคนไม่ได้ใครตอบเรื่องนี้กับอาจารย์ได้โดยเฉพาะคนที่มีความเชื่อกับเรื่องแบบนี้ว่าทำไมบางคนได้ทำไมไม่ได้ทำไมครั้งนี้เราขอได้ทำไมครั้งต่อไปเราขอไม่ได้ทำไมครั้งนี้เราสอบผ่านทำไมครั้งหน้าขอเหมือนกันแต่สอบตกเพราะอะไรเป็นเหตุตอบได้ไหมไม่ได้รู้ไหมทำไมถึงตอบไม่ได้เพราะมันไม่มีเหตุผล มันเป็นแค่ความเชื่องมงายไร้สาระมันเป็นแค่ความเชื่อแต่ไม่ใช่หลักสักจจความจริงที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันขณะถ้าเราบอกว่าการอ้อนวอรลอขอรอผลโดยบรรดาทําให้เราสบายใจชีวิตมีความสุขทําไมอาจารย์มีความสุขได้โดยไม่ต้องทําพิธีกรรมสะดอกข้อต่อชะตาหรือดูดวงเรารู้ไหมว่าอาจารย์เนี่ยเป็นหนี้เกือบสามล้านบาทอาจารย์โดนพิพากษาคดีล้มละลาย แต่เมื่ออาจารย์ปฏิบัติตามหลักคําสอนพระพุทธเจา้าอาจารย์สามารถหมดหนี้สินได้ทุกบาทไม่เป็นหนี้เลยแนมะ้แต่บาทเดียวและอาจารย์สามารถปลดจากคดีล้มละลายด้วยการโดนย,ยึดทรัพย์ได้โดยอาจารย์ปลดกลับมาเป็นคนปกติได้โดยระยะเวลาไม่นานทั้งๆท,ที่อาจารย์ไม่ต้องไปอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสดขคอตต่อสตาทำไมไม่ต้องทำแต่อาจารย์สามารถปลดภาระตัวเองได้เพราะอะไรเป็นเหตุ เพราะการกระทําทางกายคําพูดทางวาจาความคิดในใจอันเป็นสุดจริตของอาจารย์และอาจารย์ลงมือกระทําด้วยตัวเองด้วยความสามารถของตัวเองตัวเองถึงมีความสึกมีชื่อเสียงโด่งดังได้ในปัจจุบันคนติดตามอาจารย์ในช่องติต๊ิตอปัจจุบัน3ล้านแสนคนมากกว่าอินฟลูเอนเซอร์หลายคนในประเทศที่ผู้เรารู้จักด้วยซ้ำทำไมคนถึงติดตามอาจารย์ได้มากขนาดนั้น เพราะอะไรเพราะว่าความสามารถทางการกระทําของตัวอาจารย์เองไม่ใช่เพราะเทพเทวาดนบันดาลให้อาจารย์สําเร็จถ้าเทพเทวาดนบันดาลให้อาจารย์สำเร็จอาจารย์ไม่เคยร้องขออาจารย์ไม่เคยบนบานสัง่าวอาจารย์ไม่เคยเอาเครื่องรางของขลังไปสะดอกคอต่อชะตาไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ทําไมสําเร็จได้เพราะอะไรการกระทําของตัวเราเองดังนั้นเราต้องเลิกงมงายไร้สาระเพเจอร ในการไปอ้อนวอนร้องขอเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะมันจะปิดกั้นความฉลาดมันจะปิดกั้นปัญญาของตัวเราเองในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเราจะถูกเรียกว่าปัญญาชนดังนั้นในเมื่อเราเป็นปัญญาชนแล้วเราต้องไม่สร้างเหตุปัใจจัยให้ตัวเองเป็นปัญญาอ่อนดังนั้น เราต้องกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันทุกอย่างต้องมีเหตุผลอธิบายได้ถ้าไม่มีเหตุผลอธิบายได้นั่นเรียกว่าความเชื่อความเชื่อจำไว้จะไม่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์แต่ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอดังนั้นไอ้ความเชื่อ,มองมงายพวกเนี้ยเราจึงเคยได้ยินคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะอะไรลูกนะ มันไม่มีเหตุผลอธิบายได้เขาเลยหลอกลวงเราว่าเฮ้ยอย่าไปลบหลู่สิ่งเหล่านี้นะไม่เชื่อก็อย่าไปหาเหตุผลอะไรเยอะแยะเชื่อไว้บ้างก็ได้เชื่อหูไว้หูนั่นแหละเพราะมันไม่มีเหตุผลอธิบายได้แต่ในทางกลับกันคําสอนของพูะเเจ้าทุกๆคําสอนล้วนแล้วแต่มีคําตอบและมีเหตุผลสอดรับไม่ขัดแย้งทนต่อความเพ่งพิสูจน์ทุกกรณี ดังนั้นถ้าเราเริ่มต้นในการศึกษาหลักธรรมสามุณรเจ้าเราจะเข้าใจเหตุผลได้อย่างถูกต้องตัวสุดท้ายทางใจโลกมีความเห็นผิดจากหลักสัญจากความจริงของโลกมีความเห็นผิดเช่นอะไรเช่นอาจาย์ยกตัวอย่างว่าการที่เราเนี่ยโกหกเป็นบาปเราบอกว่าถ้าโกหกให้เพื่อนสบายใจไม่เป็นบาปเราคิดเองว่าไม่เป็นบาปแต่ความเป็นจริงมันเป็นความบาป อันเนี้ยเรียกว่ามีความเห็นผิดจากความจริงใครยังมีความเห็นแบบนี้อยู่หักออกหนึ่งทีนี้สรุปอาจารย์พูดครบแล้วกายสามอย่างวาจาสี่อย่างใจสามอย่างทวนอีกครั้งเดิมสามอย่างทางกายฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาสี่อย่างทางวาจาพูดโกหกยุยงชาวบ้านแต่คอกันพูดคำหยาพูดเผ้อเจอสามอย่างทางใจมีความโลภเพ่งเลง อย่ากได้อุปกรณ์อย่งทรัพย์ของผู้อื่นมีใจอาฆาตพยาบาทมาก้ายและมีความเห็นผิดจากความจริงของโลกนี้ทีนี้สิบข้อใครทําได้ทั้งสิบข้อเลยไม่ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียวยกมือขึ้นไม่มีใครทําผิดทั้งสิบข้อไม่เหลือข้อดีเลยแม้แต่ข้อเดียวยกมือขึ้นมีไหม ยกมือสูงสงเลยดีแบบไม่ผิดเลยอะ่ะอ่ผิดร้อยเปอร์ซนเลยไม่มีข้อดีเหลือเลยมะแต่ข้อเดียวชั่วสุดๆยกมือขึ้นไม่มีใครดีครึ่งหนึ่งไม่ดีครึ่งหนึ่งยกมือขึ้นโอเคเริ่มเยอะขึ้นใครดีสักเก้าข้อเสียข้อเดียวยกมือมีใครดีแปดข้อ เสียสองข้อยกมือใครดีเจ็ดใครดีได้หกใครดีได้สี่ใครดีได้สักสามข้อดีได้สักสองดีมีอยู่ข้อเดียวโอเคไม่มีเพราะฉะนั้นหน้าที่เราเราต้องมันตรวจสอบตรวจตาตัวเองแบบเนี้ยในทุกๆวันว่าเราเป็นคนดีหรือเราเป็นคนเลว เราดีขนาดไหนเลวขนาดไหนใช้ตัวนี้จับเลยอันนี้เป็นเกณฑ์วัดความดีความเลวถ้าในหลักศาสนาพุทธเราจะใช้คำว่าวัดบุญวัดบาปมีบุญมากวัดจากสิบข้อนี้ทำบุญน้อยวัดจากสิบข้อนี้ทำชั่วมากทำชั่วน้อยวัดจากสิบข้อนี้ทั้งหมดเวลาเราตั้งคำถามกับใครว่าเราทำดีเราทำเรื่องเนี้ย เป็นความบาปหรือเป็นบุญใช้สิบข้อนี้วัดได้เลยว่าบาปหรือบุญจะพูดกับใครเฮ้ยพูดแบบนี้เป็นบุญหรือเป็นบาปวะใช้สิบข้อนี้ในการวัดได้เลยโอเคเนาะสิบข้อเรียกว่ากุศลกรรมมาหมดสิใครทําได้ทั้งสิบข้อเรียกว่ากุศลกรรมใครทําตรงกันข้ามทาชั่วตรงข้ามหมดเลยกับสิบข้อนี้เรียกว่าอะกุศลกรรมอ่ะแปลว่าไม่คือไม่ดีนั่เนเองไม่ได้กุศล เพราะฉะนั้นเรากลับไปวัดตัวเองว่าเราดีหรือเราเลวโอเคเนาะอ่ะช่วงเวลาสุดท้ายครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเป็นช่วงเวลาของการตอบคำถามในระหว่างที่อาจารย์จะตอบคำถามมีใครอยากถามอะไรแบบเป็นใหม่ยกมือขึ้นก่อนที่อาจารย์จะอ่านกระดาษคำตอบยกมือได้เลยมีไหม ยกมือไม่มีนะถ้าไม่มีอาจารย์จะอ่านคำถามเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านคำถามไปเรื่อยๆใครระหว่างเนี้อยากจะถามอะไรให้ยกมือถามได้เลยยกมือรอแล้วเดี๋ยวไฟจะวิ่งไปหายังไม่มีเนาะหนูเป็นคนนีใส่ไม่ดีแต่ไม่อยากปรับตัวทำยังไงดีครับ มึงควรมาอยู่ดาวคาลคนเดียวเพราะอะไรเรารู้ตัวเองว่าชั่วแต่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอันนี้เรืยอสันดานดีนะไม่ดีเลยดังนั้นเริ่มต้นในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแม้ไม่อยากขนาดไหนก็ตามแต่เราต้องเปลี่ยนสันดานตัวเองให้ได้เราจะไว้เวลาที่เราจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดีมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยาก เพราะโดยพื้นฐานสันดานของเรามันลาดเอียงเทงียงเอียงหาความชั่วจําไว้เราจะทาอะไรก็แล้แต่ชีวิตเรามันจะเอียงหาการฆ่าสาตว์หาการลักทรัพย์หาการประพฤติภิกาหาการพูดโกหกหาการดื่มสุรามันจะหาเหตุเหล่านี้เสมอถ้าเราตามใจสันดาลตัวเองมันก็จะไหลไปในความเลวความชั่ว แต่ถ้าเราอดทนกั้มกลืนฝืนทนต่อสู้กับมันเราจะเดินสู่กระแสของคุณงามความดีได้ดังนั้นเวลาที่เรารู้ตัวแล้วว่าชั่วรีบเปลี่ยนตัวเองซะอย่าพูดว่าไม่อยากเปลี่ยนต้องเปลี่ยนความชั่วนั้นให้ได้เพราะถ้าเราเปลี่ยนได้เราจะเป็นคนที่ดีมากกว่าเดิมแล้วมันจะดูน่ารักมากมันจะดูน่าน่าสรรเสริญเยินยอแล้วตัวเราจะได้รับความเดือดร้อน จากการนินทาว่าร้ายจากเพื่อนเรามากที่สุดเป็นคนตลกแต่ชอบมุดน,นินแก้ยังไงดีคะ่ะแก้ที่เราจะตลกไม่ตลกไม่ใช่สาระสําคัญสาระสาคัญมันอยู่ที่เราหุดน,นินง่ายอะไรทํำมที่ทําให้เรามุดน,นิดง่ายเพราะภสษะมันกระทบภาษากระทบคืออะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเนี่ยมันไปรับรู้กับสิ่งที่เราไม่อยาก ไม่อยากอ่ะไม่อยากรู้ในสิ่งนั้นมันก็เลยเกิดความหงุดหงิดไม่ชอบในสิ่งนั้นมันก็เกิดความหงุดหงิดดังนั้นวิการเลิกคิดที่จะไม่ชอบในสิ่งใดมองไปตามความเป็นจริงว่าเออมันก็เป็นของมันเช่นนั้นเองเราไม่ต้องไปยึดมากถึงมันว่ามันต้องเป็นไปตามความต้องการของเราเราให้ทุกอย่างเป็นไปนตามความต้องการของเราทุกเรื่องได้ไหมไม่ได้ดังนั้นอย่าไปอยากถ้าไม่อยากเราจะไม่ยึด ว่าม, sociedad, มันต้องเป็นไป mankind, ตามความพอใจของเราเมื่อไม่ยึดความทุกย่อมจู่โจมเราไม่ได้อยากมีแฟนเป็นเกย์ผิดไหมคะผู้หญิงเหรอหมายความว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราอยากมีแฟนเป็นเกย์ผิดไหมก็ไม่ผิดนะแต่คำถามคือเขาจะเอาเมงองไหม ค่นั้นเลยมึงจะชอบใครไม่ใช่เรื่องผิดแต่ที่ผิดคือมึงจะเอาเขามาทำหัวแต่เขาไม่เอาเมืงเองประเด็นมีอยู่แค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะชอบใครไม่ใช่เรื่องผิดแต่มันผิดตรงที่ว่าเราจะพยายามทำให้เขาชอบเราอันนี้แหละผิดดังนั้นเราต้องรู้จักประมาณในตนเองว่าเขาเนี่ยพร้อมจะยอมรับเราไหมถ้าเขาไม่พร้อมจะยอมรับเราเราอย่าสร้างแรงกดดันให้เขา มันจะเกิดความทุกข์ร้อนในบุคคลนั้นได้ดังนั้นเราชอบไม่ผิดแต่ถ้าเขาไม่ชอบเรากลับมาเราต้องมีสติสตคิคืออะไรเราต้องรู้ตัวเองให้ได้เราเลือกให้ได้ว่าเออเขาไม่ชอบเราเราก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเขาไม่ชอบเราเราก็เดิน move on ออกจากชีวิตเขาอย่าไปบังคับเขามาเป็นของเราหนูสวยไหมคะ มึงเชื่อไหมตั้งแต่กูเข้ามาเนี่ยกูยังไม่เห็นใครสวยสักคนเพราะฉะนั้นเลิกมั่นหน้าซะแหมหนูสวยมางสองกระจกมากก็ดีเนาะคือบางทีเราต้องเช็คตัวเองนะการที่เราถามคนอื่นว่าเราสวยไหมมันก็เป็นการเช็คที่ดีแต่คำถามคือถ้าตอบรับคำตอบได้ไหม เราถามกอื่นได้หมดแหละว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงแต่สุดท้ายเราอาจจะงุนงิดกับคําตอบกับแบบอีคนนี้กันไปอีคนเมื่อกี้นี้ก็ได้ไออีกคนเมื่อกี้ผู้ว่าอะไรเป็นคนตลกแต่ญหงุนงิดง่ายถ้ามึงถามกูว่าสวยไหมกูตอบไม่สวยจะงุนงิดมัญญนะ้เหมือนที่เราจะเริ่มงุญญนงะิดอะนี่สันดานเห็นไหมท่านหนูอยากเป็นสถาปนิกแต่ไม่ชอบฟิสิก์ทำยังไงดีครับ ก็ไม่ต้องเป็ตก็แค่นั้นเองวิธีการแก้ไขดีที่สุดคืออะไรถ้าเราต้องการทําความฝันของเราให้สําเร็จเราต้องแก้ไขตัวเองมะเราคิดว่าเราต้องเดินไปสู่ความสําเร็จหรือความสําเร็จมันจะเดินมาหาเราคิดว่าเราต้องเดินไปหาความสําเร็จถูกต้องมาเราคิดว่าความรู้จะเดินมาหาเราหรือเราต้องเดินไปหาความรู้เราต้องเดินไปหาความรู้ เราคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ได้ดีหรือความได้ดีนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้ได้ดีถูกต้องป่ะดังนั้นเราต้องสร้างเหตุถ้าไม่สร้างเหตุผลตามมาได้ไหมไม่ได้หิวน้ําจังเลยแต่มึงไม่ยอมแดดน้ํจาจะดับกระหายได้ไหมย่อมดับความกระหายไม่ได้ดังนั้นเราอยากเป็นสถาปนิก เราต้องขวนขวายในการพิชิตวิชาการเหล่านั้นที่เราไม่อยากไปเลยไม่อยากเรียนเลยแต่จําเป็นต้องเรียนจาเป็นต้องพัฒนาตัวเองาะจำเป็นต้องพัฒนาดังนั้นเราอยากเป็นสิ่งใดเอาตัวนั้นเป็นแก่นสารผู้ใดที่มีสิ่งนั้นเป็นแก่นสารผู้นั้นจักทนอยู่ได้อยากเป็นสถาปนิกไม่เก่งฟิสิกส์ก็ต้องเป็นให้ได้ ต้องตั้งใจเรียนให้ได้ต้องขวนขวายให้ได้เพราะอะไรเรามีเป้าหมายคือการเป็นสถาปนิกถ้าการวางเป้าหมายสักอย่างหนึ่งในชีวิตอาจารย์จะทนกับมันได้ทุกวันนี้อาจารย์มีเป้าหมายเดียวคือทำให้คนเนี่ยหูตาสว่างจากการที่ไปเชื่อเรื่องงมงายไร้สาระดูดวงพยากรณ์ทำนายใครพัก พิธีกรรมต่างๆเพื่อให้คนเนี่ยเดินกลับมาอยู่ในหลักคําสอนของพระพุทธเจ้านั่นคือเป้าหมายเดียวในชีวิตของอาจารย์ดังนั้นในระหว่างนี้ไม่ว่าจะมีอะไรมาขัดขวางอาจารย์แค่ไหนก็ตามอาจารย์จะรู้สึกเฉยๆมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอ,อาจารย์มีเป้าหมายของอาจารย์ชัดเจนดังนั้นถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนไม่ว่าใครจะใส่ร้ายป้ายสีค่อแยวงเราได้คําไม่จริงดูถูกเหยียดยา้เราด่าทอต่อว่าเราขัดแค่ขัดขดาเราเราจะเดินต่อไปในสิ่งนั้นได้ เราจะเดินต่อไปได้อาจารย์เนี่ยโดนคนฟอ้องร้องดำเนินคด,นขดีข้อหาหมิ่นประมาทแต่อาจารย์กลัวมั้ไม่กลัวเพราะอะไรเป้าหมายอาจารย์ชัดเจนอาจารย์จึงไม่กลัวต่อสิ่งใดเพราะเรามีเป้าหมายชัดเจนดังนั้นเราจะไม่กลัวต่อวิชาฟิสิกส์ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนในการอยากเป็นสถาปนิกแต่ถ้าเราอยากเป็นสถาปนิกแล้วเราไม่แก้ไขตัวเองให้เก่งในวิชาฟิสิกส์แสดงว่าเราไม่ได้อยากเป็นจริงๆ ดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่มันจะไม่ประสบความสําเร็จโอเคเนาะอาจารย์เคยเห็นพระพุทธเจ้าไหมครับถ้าตัวเป็นๆไม่เคยเห็นแต่เคยเห็นพระพุทธรูปเราเคยเห็นพระพุทธรูปไหมเห็นตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราจําเป็นต้องเห็นตัวจริงของใครไหมเราถึงจะเชื่อคําสอนของบุคคลนั้นได้เรารู้จักเซอร์ไอแซนนิวตันไหม กูเคยเจอเขามาอ้าวแล้วทำไมมึงนักเรียนทฤษฎีเขาอ่ะตอบกูหน่อยมึงรู้จักเขาเมิดอ,อาชาีพปะรู้จักมะแล้วเรียนวิชาเขามะเรียนเคยเจอมะแล้วทําไมเราถึงต้องเรียนวิชาเขาดังนั้นการที่เราไม่เคยเจอใครมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาสอนมันจะไม่จริงถูกต้องปะมันจริงได้เพราะอะไรมันเป็นทฤษฎีที่เราเอามาพิสูจน์ ใครที่ทำให้เป็นคนรู้แรงน้มถ่วงคนแรกของโลกเซอร์ไอแซนนิวตันคำถามคือเราไม่เคยเจอเซอร์ไอแซนนิวตันแต่ทำไมในโรงเรียนทุกโรงเรียนทั่วประเทศถึงสอนทฤษฎีแรงน้มถ่วงของเซอร์ไอแซนนิวตันเพราะอะไรเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่รู้วิชานี้เขาเอามาทดสอบว่ามันจริงตามที่คนคนนี้บอกไว้ไหม เมื่อมันทดสอบแล้วมันเป็นจริงตามนั้นเชื่อถือได้ไมั้ยย่อมถึงแก่การเชื่อถือได้ดังนั้นการที่เราไม่เคยรู้จกักพระเจ้าหรือการที่เราไม่เคยเห็นพระเจ้าแต่เมื่อเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนนี้แล้วเราลองไปใช้ในชีวิตประจําวันแล้วมันสามารถทําให้เราดีขึ้นได้กว่าเดิมเราพอจะอนุมานได้ไหมว่าเฮ้ยทฤษฎีตามหลักคําสอนของพระเจ้านี้มันสามารถใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วนํามาซึ่งความสุขในชีวิตเราได้อนุมานได้นะยอมได้ดังนั้นมันไม่จําเป็นต้องเห็นพระพุทธเจ้าก็ได,าาได้แต่เราก็สามารถเชื่อถือทฤษฎีหรือคําสอนนี้ได้เช่นเดียวกัน